พี่วัดตูนจ้ะ พี่วัดตูนนะคะการ์ตูนของพี่วัดนะคะเป็นเป็นเป็นอันเนี้ยจากแมลงตาดีอะค่ะแบนเนอร์ของแมลงตาดีเดอะแมลงตาดีเท้งแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียวที่ยกมือสนับสนุนนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองรวมคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองย้ำต้องไม่มีใครติดคุกเพราะคำพูด
อืม
ซึ่งก็เป็นภาพข่าวว่าศาลพิพากษาจำคุกทันกวินสองเดือนคดีหมิ่นประมาทสุพนัทสสพรรคส้มนะสุพนัทมีชัยนันท์นะคะเขาก็มีภาพนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นเท้งแต่ว่าแบนเนอร์อันเนี้ยมันอยู่ตรงที่สามคนนี้ค่ะ
แหมชอบจังเลยไอ้ท่ากระโดด
หญิงชายสามคนเนี่ย
ท่ากระโดดถีบเนี่ยนะ
กระโดดถีบ
อ่า
ใส่เสื้อใส่เสื้อลายธงธงชาตินะคะแล้วกระโดดถีบกระโดดถีบถีบไปที่ใบหน้า ถีบไปที่ใบหน้าคุณเท้งค่ะอย่างจังเลยนะคะแล้วไม่มีใครพลาดเป้าเลยนะคะ
อ่า
สามคนนี้กระโดดถีบแบบกระโดดสูงมากปั้งถีบพยัคฆ์ร้ายไทยถีบค่ะ <laughs> อันนี้จากพี่วัดนะคะขอบคุณมาก